สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองล่าสุด วันที่ 1 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผันผวนหนัก ปรับ ยี่สิบ ครั้งแล้ว สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 1 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตลาดปรับขึ้น ห้าร้อยห้าสิบ บาท ในครั้งที่ หนึ่ง ต่อมามีการปรับขึ้นลงรวมแล้ว ยี่สิบ ครั้ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นห้าพันห้าสิบ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ราคาทองคำวันที่ 1 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทองคำแท่ง รับซื้อ บาทละ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก บาทละ หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออก บาทละ หกหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ